Vlog วันนี้จะมาแชร์เคล็ดลับทำยังไงให้รักแร้เรียบเนียนขาวใส จะใส่ชุดไหนก็มั่นใจ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ BELLINA CLINIC จะบอกว่าเป็นคลินิกที่ตกแต่งน่ารักมาก คลินิกสะอาด ห้อง private เป็นส่วนตัว ปัญหาของเราก็คือรักแร้หมองคล้ำจากการใช้โรลออน แถมมีปัญหาขนคุดอีก มาเริ่มทำกันเลย สเต็ปแรกก็คือการโกนขน หลังจากนั้นก็จะลงเจลเย็นนะคะ โปรแกรมแรกที่จะทำก็คือ diodelaser ที่นี่เขาจะ wrap หัวยิงเลเซอร์ทุกครั้งนะคะ มั่นใจเรื่องความสะอาดได้เลย ตัว diodelaser นะคะ จะเป็นเลเซอร์ที่ลงลึกถึงรากขน ที่หัวเลเซอร์เย็นถึง -5 องศาเลย มั่นใจได้เลยว่าผิวจะไม่แสบไม่ burn ระหว่างทำก็คือไม่เจ็บเลยค่ะ รู้สึกเย็นๆ นอนชิลๆ หลังจากนั้นจะต่อด้วย Pico Laser ช่วยในเรื่องความหมองคล้ำทำให้ผิวสม่ำเสมอขึ้น ที่นี่คือยิงละเอียดมาก ปิดท้ายด้วยการมาส์กรักแร้ขาวใส ช่วยปลอบประโลมผิวลดการระคายเคือง บำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใส นอนทำชิลๆ แอร์เย็นฉ่ำเลย นี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คือสัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ ว่าผิวเนียนขึ้นจริง ใครที่ยังไม่เข้าวงการเลเซอร์ขนต้องมาแล้ว มาอัพผิวเนียนใสกันได้ที่นี่เลย BELLINA CLINIC.